เฮ้ยทำอะไรกันวะ
ส่งรถพี่
ส่งรถแล้ว
มันจะส่งรถลูกค้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
หาตังค์ใส่อะไรพันเมตรเนี่ย
นี่รู้ไหมวันนี้ได้วันออกรถแล้วมันเลิกงามยามดีแล้วดิได้เวลาจะไปออกรถแล้ว
เอา
เอ
ใช่เหรอพี่
อก็เวลาออกรถไงนี่พี่ไปดูนี่มาเว้ยเวลาออกรถนี่ดิถีชัยโชคทำการแข่งขันได้ชนะงานนี้ต้องสู้ต้องแข่งขันวันแห่งวันชัยชนะวันนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปออกรถเลยแล้วเวลาออกรถก็เนี่ย
เอางั้นก็ ออกวันนี้เลยเดี๋ยวพี่
12:29 เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยว
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
คือทันดิพี่
ทันอยู่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเราทำรถส่งเขา
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเลยไปเร็ว
เร็วเอารอเอารอ
โอเคพี่
ชุดสายชิวชุดวันแข่งอ่ะมาเลยนี่ก็คือเดี๋ยวจะพาบุญมีนะครับผมไปออกรถนะครับผมคนก็คอมเมนต์มาเยอะเลยให้ออกรถนั่นรถนี่นะครับผมสรุปแล้วได้รุ่นอะไรเดี๋ยวไปดูที่ศูนย์มันเลยแต่ว่าวันนี้ครับผมคนที่ชอบถามมาเอ้ยพี่โอมขายรถคันนี้มีโอที่ว่ารีวิวขาย 5,000 บาทจริงไหมสรุปว่าจริงๆครับคันนี้ครับผมขาย 5,000 บาทสตาร์ทฟังดิ
ติดแล้วพี่
คันนี้นะครับผมก็ขายนะครับผม 5,000 บาทส่งพร้อมก็คือส่งอันนี้ส่งที่โคราชเดี๋ยวไปส่งลูกค้า ผมอยากจะบอกแล้วมันคุ้มจริงๆผมเอาจริงผมซื้อนะครับผมวันนั้นจำได้เลยซื้อ 8,000 บาท กะจะมาปั้นแต่ก็ขี้เกียจปั้นก็เลยอ่ะขายทิ้งแล้วกันขาย 5,000 บาทก็คือคนที่ดูคลิปก็จะขายให้ราคานี้ถูกๆเลย 5,000 บาทเอกสารครบโอนนะครับผม มีเล่มทะเบียนคุณจะไปโอนพอดีผมชุดโอนลอยให้เรียบร้อยคุณก็ไปสามารถโอนได้เลยนะครับผมเห็นไหมราคาถูกๆเอางี้ร้านผมราคาถูกๆเยอะแยะมากมายแล้วผมก็เริ่มต้นที่หลักพันนะครับจนถึงหลักหมื่นหลักแสนค่อยว่ากันนะครับผม เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ออยทำเสร็จยังลูกค้าจะต้องไปส่งแล้ว
เสร็จแล้วพี่เร่งทั้งคืนเลยเนี่ยเพิ่ง
โอ้ทำแดงขึ้นเลยโอ้โห
ใช่เพิ่งประกอบชุดสีเสร็จเนี่ย
ดีจัดเลยแล้วก็นี่ทั้งทำรถแล้วก็จะใกล้วันแข่งด้วย
ต้อง
อีก2 อาทิตย์ได้ไหม
ตอนนี้เราซ้อมแต่ป่ายางพี่อยากไปซ้อมสนามอ่ะ
โอ้โห ซ้อมสนามพี่ว่า
บุรีรัมย์เขาเปิดสนามไม่ซ้อมไหม
โอ้โหเอาจริงนะคนบุรีรัมย์ก็อุตส่าห์มีสนามบางทีเนาะน่าจะให้ซ้อมสนาม
แต่ไม่ได้ซ้อมอ่ะมันไม่ชินไฟอ่ะ
เอาจริงนะชนะมาหรือแพ้อะไรก็เป็นว่าเป็นหน้าเป็นตาเนาะโอ้โห พรผู้ใหญ่ใจดีครับผมเปิดให้พวกเราซ้อมด้วยครับผม <laughs> เปิดด้วยครับผมเฮ้ยงั้นรีบทำไปส่งลูกค้า
เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปแล้วนี่พี่
เดี๋ยวพี่พาไปออกรถมันแต่งตัวเชียง
โอเคพี่
เออไป เฮ้ยต้องไปออกด้วยกันด้วยไปด้วยเลย
เดี๋ยวเอารถไปส่งดีกว่าพี่
เอองั้นออยรถไปส่งลูกค้าด้วยไป โอ้ยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อึ้งทงกินะครับผมก็คือสำนักงานใหญ่เลยครับผมคือถ้าใครอยากออกจากมาก็ต้องมาที่นี่เลย
คิงโก ยามาฮ่า ครับ
คิดว่ายังอยากเอาสีอะไรนี่คิดว่ายังพี่ก็ยังไม่คิดออกว่าอยากมาดูแบบของจริงอะเนาะ
ใช่พี่มีหลายสีหลายสีให้เลือก
ตกลงเอาอะไร
เอาฟินพี่
เอ็งฟินนะพี่เอ็กเซเตอร์เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต้องทีมงานจะมากอกหมดไปด้วยกันเฮ้ยรถเยอะแต่ว่า
โอเคพี่ อ่ะ
แล้วเอ็งมีเงินกี่บาทเนี่ย
ไป มีอยู่30,000 กว่าบาทพี่
โอ้หาเอ้ยรถคันกี่บาทวะเนี่ย อ่ะ
รถคันละ40,000หรือเปล่าพี่
40,000 กว่าบาท
40,000 50,000อ่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อสดก็ได้เราไม่ต้องซื้อสดเองก็ผ่อนเอาก็ได้เนาะมีบัตรประชาชนอยู่เนาะ
ใช่พี่ มีครับ
โอเคไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ยามาฮ่าทงกีสวัสดีค่ะลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดี พาน้องมาออกรถนะครับผม
ค่ะดูเป็นรุ่นไหนดีคะ
เอารุ่นอะไรบอกเข้าไปบอกเข้าไป
อ๋อฟิน
เฮ้ยฟินมี
ค่ะช่วง
ผมอยากได้ Exciter
Exciter มีค่ะมีค่ะลูกค้า
ครับมีสีอะไรบ้างครับผมมีสีอะไรบ้าง
Exciter ของเราจะมีสีดำนะคะตัวใหม่ล่าสุดเราก็จะมีสีน้ำเงินมีด้วยกันสองสี
ครับ เฮ้ยโคตรแจ่มครับผมมีสี
ค่ะลูกค้า
มีดำแล้วก็
น้ำเงิน
น้ำเงินแล้วฟินเหรอครับ
ถ้าฟินก็จะมีด้วยกันสามสีค่ะมีแดงดำน้ำเงิน
แดงดำน้ำเงิน
เทา
เทาสีเทาในสีเทาครับผมโอ้มีให้เลือกเยอะเฮ้ยนี่มาทางนี้เลยเดี๋ยวดูราคาก่อนราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
เทาค่ะเทาค่ะ <laughs> อ๋อ ได้ค่ะเริ่มต้นที่40,000 บาทถ้วนค่ะ
เฮ้ยเริ่มต้นที่
40,000 บาทค่ะ
40,000 บาทเดี๋ยวอันนี้มันเห็นเขียนไป
อันนี้มันจะเป็นตัวดิสเบรกค่ะลูกค้าดิสเบรกสตาร์ทมือค่ะถ้าเป็นตัวดรัมเบรกจะ40,000
เอาเฮ้ย
บาท
แสดงต่างกันที่ต่างกัน 3,500
3,500 ค่ะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นแถมตะกร้าหน้ากันลาย
เฮ้ย
มีหมวกกันน็อกให้
เดี๋ยวแต่โปรนี้ไอ้หมอนี่มันมีเงินมีกี่บาท
30,000พี่
มี30,000เพิ่มอีก11,000ค่ะได้40,000ค่ะ
ก็อยากจะเพิ่มเลยแต่มันเงินไม่พอไงแต่ว่ามัน
อ๋อได้ถ้ากันลงงานลูกค้าดาว30,000
ดาว 30,000ได้ไหมแล้วผ่อน
ดาว 30,000ได้โปรเราฟรีดาวให้ลูกค้าลูกค้าจะดาว 30,000ก็ได้ส่งสักปีหนึ่ง
เฮ้ย แล้ว ส่งไม่ดาวแล้วนี่ไอ้ดาวแล้วสามารถของแถมยังได้ไหม
ของแถมได้ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวแถมชุดที่นอนให้ด้วย
สุด ไปหมุนทำไมมึงไปหมุนทำไมไปหมุนทำไม
รีบพี่รีบรีบ
ยังไม่ตกลงเอาเลยเผื่อเขาไม่อนุมัติ
เอาเลยไหมคะ ค่ะเอาเลยไหมคะ
เองเอาสีอะไร
สีแดงพี่
สีแดงก็นี่สีแดงเอาตัวไหนมันมีตัวดิส
สีแดง
โอ้ย
กับตัวดำตัวดำในตัวไหนครับดูตัวดำ
ตัวดำอยู่ด้านนอกค่ะลูกค้า
เดี๋ยวแล้วมันต่างกัน 3,000 กว่าบาท
3,500ค่ะสตาร์ท
แล้วดาว
ดิสพี่
ถ้าดาวสูงกว่านี้เอาตัวดิสเลย
จ่ายพี่ดิสเลย
โอ้มีแต่
ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดเลยไหมคะ
เอาไงแล้วแต่ของพี่ของผมซื้อสดเลยผมเอาซื้อสด
โอ้ได้
แต่ของเนี่ยอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ค่ะ
สี่
14 15โอ้จะออกได้เป็น14 15 ผู้ปกครองไปเอางี้เดี๋ยว
ให้ผู้ปกครองออกแทนค่ะ
เอ้ยเองตากล้องเป็นผู้ปกครองได้ไหม ได้เองเอาบัตรนี้เนาะคราวนี้มึงผ่อนเสร็จอย่าลืมโอนให้เขาได้ไม่ใช่กลับบ้านหายเลยนะตากล้อง เอางี้เดี๋ยวเอาเป็นสีแดงพี่เอาสีดำเฮ้ยมันจะถึงเวลาไอ้นี่แล้วเลิกงามยามดีแล้วเนี่ยอยู่
เอาสีแดง ค่ะ ลูกค้าได้เลิกกี่โมงคะ
ประมาณ10 นาทีก็ เลิกแล้ว
ค่ะ
ออกรถได้แล้วเอาคันไหนอ๋อเดี๋ยวให้เขาจัดเอาของแถมมีอะไรบ้างนะครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ ค่ะเอาเลยค่ะฟินหนูแถมตะกร้าหน้ากระลายหมวกกันน็อกแถมชุดที่นอนให้หนึ่งชุดโอ้อยากให้ค่ะจ้ะ
ตะกร้าหน้า โอ้แถมเยอะจังเลยครับ เบสถ้าผมซื้อแต่ว่าถ้าคนอื่นมาซื้อเนี่ยเขาแถมมีไหม
แถมเหมือนกันค่ะแถมให้ลูกค้าทุกคนใช่
อ๋อไม่ใช่เฉพาะเฮ้ยไม่ใช่พิเศษเฉพาะเราก็ดีใจนึกว่าพิเศษสำหรับเราเนาะ แล้ว Exciter ได้ของแถมไหมครับ
<laughs> Exciter ก็แถมค่ะ
แถมซื้อรถแถมคนได้ไหม
เอ็ก
แถมโอนให้
ครับ
เฮ้ยเอ็งจะเอาของแถมเลย
เรียบร้อย
พนักงานพี่
เฮ้ย
<laughs> เลือกได้เลือกได้
เอ็งไปเลือกพนักงานก่อนไปเอางี้เอ็งจะเอาของแถมอะไรค่อยไปเลือกกันแต่ว่าหมวกฟิน Exciter นี่ก็ได้หมวกเหมือนกันนะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเอาว่าใครที่จะออกรถเราไม่อยากได้ของแถมเยอะก็มาที่นะครับอึ้งทงกินะครับผมสาขาบุรีรัมย์มีกี่สาขาเนี่ย
มี3สาขาค่ะมีสาขาละหานทรายสาขาบ้านกวดแล้วก็สาขาเมืองสำนักงานใหญ่ที่นี่ค่ะใช่ค่ะ
สา อ๋ออันนี้สำนักงานใหญ่ก็ที่นี่เลยโอเค เฮ้ยเอางี้ดีกว่าให้เขาเอารถไปเตรียมให้เรา
ได้ค่ะ
แล้วก็พร้อมออกวันนี้ก็เดี๋ยวเองเซ็นสัญญาเลยได้ออกรถ
ค่ะลูกค้าทำเอกสารนะคะค่ะ
ไป ครับครับไป เซ็นสัญญาชื่อตัวเอง
ลูกค้าเซ็นเอกสารได้เลยนะคะ
ไหนพี่
เอางี้ผมว่าผมค้ำให้มันเดี๋ยวพี่ค้ำให้เองจะอายุ15ที่จริงต้องอายุเท่าไหร่ออกรถได้ครับ
ไม่ต้องค้ำค่ะลูกค้าฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำค่ะซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ
เอ้า เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
แสดงว่าพี่โอมเป็นเจ้าของพี่โอมต้องเซ็น
เซ็น งั้นพี่
ได้ยัง
นี่กำลังเลยไอ้มอนี่ออกรถมานี่มันดี
ได้คันไหนไหน
เอาอะไรฟินเอาฟินสีแดง
นะครับ แล้วเราทำอะไรกัน
มันก็มันผ่อนไงมันผ่อน เซ็นสัญญาให้มันผ่อน
ผ่อน
มันมีเงินแค่30,000ไม่พอ40,000เท่าไหร่นะครับ
เอา
43,000 บาท
เอาตัวนี้เลยเนาะ 40,000ขาด 13,000เนาะ
43,000 บาท
13,000 ค่ะ
อีกที่ 13,000เพราะว่าเขาบอกว่าผ่อนปีหนึ่งก็ได้นะ
ได้ค่ะ
อย่าสุดยอดที่นี่สุดยอดเอา
พี่ เองอยู่กับพี่เองไม่ต้อง ผ่อนหรอกเอาให้เขาคืน ให้เขาคืน
พี่ทำไมพี่
พี่ออกให้เองซื้อสดไปเลย
เฮ้ย
ซื้อสดไปเลย
มันเล่นมุกจริงไหมนี่
จริงอ่ะซื้อสดเลยไปจ่ายเงินแล้วก็รับรถกลับบ้านไปเลยทำสัญญาซื้อขายกลับบ้านไปเลย
เอ้ยมิง เอ้ยเอ้ย
แล้วเองต้องตั้งใจต่อขายน้ำยา
เองขายเองเออ
เช็ดให้พี่เขาด้วย
งั้นเอง ใช้หนี้พี่แทนนะไม่เกี่ยวนะอันนี้เงินเองหาได้
อันนี้ออกให้เลยก็
งั้ นสดเลยครับไม่ต้องค้ำใช่ไหมไม่ต้องเซ็นอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือ เฮ้ยแล้วยี่จดทะเบียนได้ไหมอายุแค่นี้
ให้ผู้ปกครองรับรองให้ค่ะ
เอาละเอ้ยได้ซื้อสดเฉยเลยไหมเอารถเตรียมให้ผมเลยแล้วกันโอ้นี่รับรถไป
ค่ะได้ค่ะ
รอรับรถ5 4 3 2 1 0เอาสตาร์ทเลย
เฮ้
ปึ๊บปึ๊บบีบแต่บีบแต่บีบแต่ อ๋อ บีบเหมือนแบบเหมือนจะเรียกขายไอติมเลยเดี๋ยวการใช้งานอะไรบ้างไงพอ
เดี๋ยวให้ช่างอธิบายวิธีการใช้งานนะคะ
เดี๋ยวให้ช่างสอนวิธีการใช้งานก่อนก็จะ
ได้ครับ
มันมีอะไรแบบแตกต่างจากที่อื่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมาแนะนำวิธีการใช้รถนะครับ
โอ้เห็นไหม
เริ่มจากตัวฟินนะครับฟินกว่าก็โดนกว่านะครับประหยัดน้ำมันที่สุดอยู่แล้วนะครับ
ครับ เฮ้ย ครับ
ตัวกุญแจนะครับกุญแจจะมีให้2ดอกนะครับกุญแจสำรองดอกหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่คล้ายๆกันหมดนะครับการใช้งานนะครับเสียบกุญแจเข้าไปนะครับเริ่มจากเปิดเบาะ
เฮ้ยยากนะนี่ทำอะไรอ่ะ
เริ่มจากเปิดเบาะบิดซ้ายนะครับโอเค
โอ้ย อ๋อเฮ้ยนี่ของแถมด้วยนี่
นะครับของแถม
อันนี้แถมให้อ่ะ
นะครับ สมุดรับประกันนะครับยามาฮ่าของเรานะครับรับประกันให้50,000
ครับ
5 ปีนะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวถ้าเกิดซื้อจากที่นี่ปั๊บมีปัญหาอะไรก็ภายใน5 ปี
รับประกันใช่ครับรับประกันให้50,000 5 ปีตัวไหนถึงก่อนเราก็จะดูแลลูกค้านะครับ
50,000 5 ปี
โอ
เป็นการเคลม้ให้ถ้ามีปัญหาแต่ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม
50,000 โล อ๋อครับผมภายใน5 ปี
ใช่ครับ
ที่นี่เลย service
service นำสมุดนี้มาทุกครั้งเราได้ลง
ครับครับ
ประวัติให้นะครับถ้ามีปัญหาในการใช้หรือว่ารถเกิดปัญหาอะไรเราก็สามารถทำเคลมไม่ได้นะครับแต่ส่วนมากก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับผม เฮ้ยที่นี่เลยนะ คือเหมือนกันไหมครับการรับประกัน
การรับประกันเหมือนกันเลยครับ 50,000 5 ปีนะครับเหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ เป็นกิฟเลยหัวฉีด
ครับก็ระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรก็อยู่ฝั่งนี้ปกตินะครับเลิกใช้งานเราก็ดันลงไปนะครับเลิกใช้งานใจด้านล่างนะครับ
ของ
ไฟสูงก็จะมีไฟต่ำมันก็จะไม่เห็นไฟสูง
ครับปกติใช้งานทั่วไป
ใช่ครับ
เติมน้ำมัน
แก๊ส91ครับ
91
91 E20 ก็ได้นะครับแต่ เริ่มตั้งแต่ E20 ไปเลยครับแต่ก็เราเติมให้
ทำอะไร ทำอะไร
เอากระจกออก
เราก็เติมให้
ผมเอากระจกออกเลยรถจะไม่ออกจากร้านเลยเหรอ ออกจากร้านนี่คือพร้อมใช้งานเลยครับ
ใช่ครับพร้อมใช้งาน
เอ้ย
เราใช้งานทุกอย่าง
สักทริปเลยเรา
ครับ
ทริปภูทับเบิก
เฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนจะนี่ดีกว่า ต้องเอารถไปเจิมก่อน
ครับใช่ครับ
ใช่รถมือออกใหม่เลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองรถมาอยู่กับเราใหม่ๆอ่ะ เราต้องมีแม่ยานางเว้ยเราไปเจิมก่อนไปหาหลวงพ่อนี่พี่มีวัดดังเลย นี่หลวงพ่อตะกะพงโล เดี๋ยวพาไป
อยู่ตรงไหนพี่
นี่ข้างๆวัดเขาอิโต้ฟาดเฮีย
เอ้า
โอ้แค่ชื่อวัดก็แบบไม่น่า
เขาอิโต้ฟาดเฮีย
ครับ
วันนี้เองจะแต่งเลยไหมเดี๋ยวก่อนแต่งไปเจิมก่อนเดี๋ยวพี่พาไปหาหลวงพ่อตะกะพงโล
ครับ
แกนี่ขังเลย
ไหนพี่
นี่แหละอยู่วัดเขาอิโต้ฟาดเฮีย ซอยข้างหนองแปบเนี่ย เจิมมาทุกคันนี่ เอาไม่ถามเลยต่อแล้ว ไม่ถามแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเป็นไงต่อพี่
ตายทุกคัน โอ้เอาเสียไปเดี๋ยวเรารับรถนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจิมกันนะครับผมที่วัดเขาอิโต้ฟาดเฮียหลวงพ่อตะกะพงโลครับผมไป
โอเคครับ
ตามมา ทำไม วัดนี่ไง
มันเมนพี่
เฮ้ยมีนอยู่ครัวเด้
ครัวพี่ครัวตรงมาทำไม
นี่ตรงนี้แหละก็คือเดี๋ยวพาไปเจิมไง นี่พญานาคนี่ศาลาพญานาค ตามมาตามมา เฮ้ย นี่ทำไมหายไปไหนวะ
พี่ไปพี่
มันไงแถวนี้แหละดับคอน ตรงนี้แหละตรงที่มาเจิมรถ เป็นบรรยากาศเป็นไงวะเนี่ย นี่ไงศาลานาคเนศ นี่ไงนี่แหละเรามาที่นี่แหละแต่ทำไมมันดูเป็นแบบ
ข้างหลัง
มันไม่มีพระอยู่เลย หรือตรงไปอีกตรงไปดีกว่าไหม ตรงไปถามพระเลย
ไปไหนต่อพี่
น่าจะ นี่แหละวะหลังไม่มีแบบพระอยู่สักองค์เลย นี่ไง
มีเยอะเลย
หลวงพ่อครับ ผมว่าจะมาเจิมรถนะครับ นี่นะครับ อ๋อครับครับเฮ้ยแต่ก่อนผมเคยมานะผมมาเจิมที่นี่แหละนี่วัดนี่ที่แต่ก่อนพี่มาเจิมนี่เลย เจ้าอาวาสแกไม่อยู่หรือเปล่า นี่แหละคุณนี่นี่แหละ หลวงพ่อดิ ว่าจะมาเจิมรถ หลวงพ่อครับ นี่ขวาน ผมว่าจะมาให้เจิมรถนะครับผม แต่ก่อนเคยมาเจิมกับเจ้าวาดแกอยู่นะแกอยู่วัดกระดึงแต่ก่อนผมเคยมาหาแกอยู่
มรณภาพแล้ว
เอ้ามรณะแล้วครับนานยังครับ
2-3 เดือนแล้ว
ผมไม่ได้มา แล้วคราวนี้ผมจะให้ใครเจิม เจิมให้หน่อยนะครับพอดีเนี่ยมันเด็กน้อยเพิ่งไปออกรถมาใหม่มาน้องออก ครับ จริงเนาะซึ่งแต่ว่าเจ้าวาดที่คน ที่องค์เก่าอยู่นะพี่เคยมานะ มรณภาพแล้วใน2 เดือนไม่รู้เลยนี่แต่ก่อนเคยมาทำคลิปอยู่ แต่ก่อนจะมีรถเก่าๆนี่เป็นรถเหมือนโบราณนะ เอาไม่เป็นไรก็เพื่อเป็นสิริมงคล ทำไปก่อนเนาะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปก่อน
ไปกลับกันดีกว่า
เดี๋ยวอันนี้ รถ ไปก่อน